เมื่อกี้ที่เขาทำอะไรอ่ะเธอต่อยใหม่สิเขาทำไงผมไม่เห็นต่อยได้เลยที่แบบต่อยยังรัวเคสเราจะวันนี้ก็อยู่กับเกม อ่านชื่อคลิปนะครับผมเฮ้ยเธอทำไมเธอแข็งแรงจังมือเดียวด้วยก็เท่ทำไงวะโอ้ฟิตใหญ่ฟิตใหญ่ ไปลงแรงดีกว่าเสียเวลามานานแล้วผมเราจะเป็นอัสตาที่เวลาเอาไว้แลกเปลี่ยนเงินอันนั้นอัตราการแลกเปลี่ยนเงินแลเล่นมุกอะไรหาคู่ต่อสู้ได้แล้วผมอยู่ D5 นะ D5 ก็อารมณ์เหมือนแบบ diamond ไม่ใช่เหมือนแบบเกรด rank A B C D อะไรอย่างเงี้ย D5 นี่คือจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารลง rank ไม่เคยชนะใครเลยครับผมเกมนี้ทีมเขามีใครบ้างนะโซโล โหมันตีดาบนี่ว่า เหลาหวันเน็ตคุณดีหรือเปล่าถ้าเน็ตคุณไม่ดีผมก็จะกระตุกนะครับ พุ่งเข้าไปซัดครับโพพะโพพะโพพะโซโลกับอัสตาจังหวะนี้จดจ้องเอาดาบทุ่มไปหนึ่งทีฟันต่อเนื่อง combo มาครับผมใช้ท่ามาครับปั๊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 บแต่ว่าโซโลสามารถกันได้ครับผมอย่างนี้ต้องเรียกยูกิมูโตะมายิงครับเปี้ยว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 ใช้ท่าเป็นทีครับโซโลยืนงงโอ้โอ้โอ้กูเนี่ยยืนงงโอ้โดนไป one combo โอ้โหโอ้โหเลือดผมอยู่บนขวานะครับจังหวะนี้ อัตตาจะทำยังไงครับยังจดจดจ้องจ้องอยู่ครับโอ้โหเสื้อขาดไปแล้วครับ ช็อตนี้โซโลพยายามยืนชาร์จอยู่ครับใช้ยูกิมูโต้ไปครับยิงลังแสงเข้าไปฟันไปครับโซโลกันครับกันละ จูก่อนครับเป็นไงครับจดจดจ้องจ้องหลบครับฟันโดนมาแบบนี้ติด combo ไหมเขายังคงไม่เปลี่ยนตัวถ้าโดนบล็อกอีกแล้วครับ ยูกิมูโต้ยิงมันเพื่อนยิงโดนมาแบบนี้ติด combo แน่นอนครับสาราราสารารา หลบได้ครับจังหวะนี้ใช้ท่าใหญ่ครับ Meteorite ใส่หน้าโซโลเข้าไปเต็มๆกันไม่ทันแบบนี้รับกันเข้าไปเต็ม combo เบื่อ Meteorite คือ ก็ว่าทำไมใช้ท่าไม่ติดผมชาร์จมานิดเดียว หลบครับยูกิมูโดยิงมันโปป้าโปป้าบอกเลยเล่นอยู่ตัวเดียวครับ กันได้ครับเขาจะใช้ท่าใหญ่หรือไม่เขาจะใช้ท่าใหญ่หรือไม่จดจงจ้องอยู่ครับเหลือ19วินาทีเหลือ19วินาทีผมได้เปรียบแบบนี้ใช้มาอีกท่าปั๊บปั๊บปั๊บติด combo ได้1 QKO เหลาทูฮะเหลาทู ยูกิมูโต้ยิงมันยูกิมูโต้เดี๋ยวชาร์จก่อนผมนึกว่าเกตผมอยู่บนซ้ายทุกที กันได้ครับเหมียหลบอย่างฉับพลันก้าวพริบตามาจังหวะนี้ก้าวพริบตามันมีในเรื่อง Black Clover ด้วยเหรอเอ้ยเขาชาร์จเยแค่ frame rate ตก เน็ตใครกระตุกเน็ตใครกระตุกมาดิครับโซโล โดนท่าไปเต็มๆ one combo ที่ผมคิดค้นเอง เหรอใช่เหรอวะ ยูกิมูโต้ยิงมันเปี้ยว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  เอ้ยเขาเปลี่ยนตัวไม่ใช่ครับ มาดิครับสลับร่างครับสลับร่างสลับร่างตัวม่วงมาเลยโซโล ไม่สบายหรือเปล่าโอ้ท่าใหญ่หรือเปล่า กระเด็นพอดีไม่โดนว่ะ คุณ combo ผิดโดนยูกิมูโดผมยิงไปจังหวะนี้ combo มาอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าเขายืนกันแบบดื้อๆหลบครับมาอีกหนึ่งทีนึงมาครับชาร์จพลังกอดอะอืออีอูอูยูกิมูโดยิงมัน เปี้ยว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  เอ้ยอย่า เหมือนเขาจะไม่เปลี่ยนตัวละครเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนดีครับไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนดีครับผมก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ยูกิมูโตยิงมัน เปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวจับดิครับเอาไม่จับไม่โดนเฉยเลย ใช่ผมจับไม่โดนเฉยเลยจับไม่โดนเฉยเลยโอ้โห ยูกิมูโดยูกิมูโด กูใช้แต่ท่ายูกิมูโดเนี่ยแปลงร่างมั่ง ท่าใหญ่มาครับเมเทโอไรบือกันทันหรือไม่จังหวะนี้เมื่อกี้เขาเหมือนจะใช้ท่าอะไรบ้างท่าแมงกันทันด้วย มาดิครับ O O R E U U U 1 1 ต่อ 1ไป1 ต่อ 1ไป โอ้ ยูกิมูโดยิงมันเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยว พุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปครับพุ่งเข้าไปครับ combo มาติดไม่ติดอีกแล้วหลบมาก่อนจังหวะนี้หลบมาหนึ่งจังหวะ แม่งกันได้ทุกท่าเลยอุ๊ย โดนท่าเคาน์เตอร์ครับยูกิโมโดยิงมันเปี้ยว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 เป็นศึกของนักดาบครับอาสตาเอ้ยคุณเปลี่ยนตัวเปล่าคุณยังไม่เปลี่ยนตัว สวยดีครับ ชาร์จก่อน ยูกิมูโด โอเรโนเทิง เฮ้ยทำไมผมจับไม่ได้อ่ะ คุณปิงเปล่า หืม ปิงเปล่าเพื่อนโอ้ย มันควรจะจับได้ไม่ใช่หรอฮะโซโล มันควรจะจับได้ไม่ใช่หรอ เขาใช้ท่าจับใส่ผมอะแต่ผมจับเขาไม่ได้อะงงว่ะ โดนไป ฉันไม่มีมัน พังพ่ายแพ้แต่กูจะตายแล้วเนี่ย ยูกิมูโดยิงมัน จะตายแล้วครับ เหมือนกันครับยูกิมูโดยิงมัน มาดาดา นายแหลกใช่ไหมโซโล เดี๋ยวมา อีกสักรอบจะเป็นอะไรไปเอ้ยรอบนี้เจอคนไทยอะชื่อแอบจิตรอบที่แล้วไม่ได้อ่านชื่อเลยคนอื่นเลยอัสตาบุรุษหนึ่งเดียว เราจะชนะไปได้หรือไม่นะครับทุกคนเอาใจช่วยพ่อหนุ่มไร้พลังเวทด้วยนะฮะ โหลดเร็วๆดิ ฮึ ฮึเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเหรอวะทุกทีก็เปิดก่อนแต่ก็ไม่เคยได้เปรียบเลย ส่งคาเซ่ พุ่งเข้าไปครับ มาดิครับมาดิครับโซโล ยิงมัน ยิงมัน ไม่โดนอีกแล้ว โอ้โหหลบแล้วทำไมโดนท่าสุดท้ายวะงง ปับปับตีสองทีพอแล้วใช้ท่าแม่งเลยตีหลายทีแล้วศัตรูมันชอบ หลบ ครึ่งหลอดกว่าจะติดคอมโบนี้ นะฮะ จับทุ่ม โซโลคนนี้ผมจับทุ่มตัวหรือไม่มับมับตีสองทีพอบอกแล้วแล้วก็ใช้ท่าเลยอย่าคิดเยอะคิดเยอะถ้าไม่ติดมาคุณแอบจิตมาดิครับ ท่าใหญ่เหรอครับท่าใหญ่ท่าตรง ตรงแบบนี้ใครมันก็หลบได้หรือเปล่าผมหลบ ผมโดนมาหลายทีหมายถึงหลบได้หลายทีเหรอเปล่ากูเนี่ยใช้ตรงๆหลายทีแล้วไม่เคย โดนอะไร เลยแล้วทำไมมันจับไม่ได้เออจับได้เลยเอ้า เหลาทู The Fight รู้สึกโซโลคนนี้เขาก็จะไม่เปลี่ยนตัวเหมือนกันนะฮะ มาดิครับ ไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนครับโอ้ ยิงมันเบจิต้า อุ้ยท่าใหญ่มาครับผมนอนอยู่ เอ้าแล้วมันไปโดนตัวเบจิต้า เอาแล้วผมเปลี่ยนมาเป็นเบจิต้าเดี๋ยวเมื่อไหร่ ไม่เอาเปลี่ยนคืนเปลี่ยนคืน เปลี่ยนคืนเปลี่ยนคืนเปลี่ยนคืน เปลี่ยนคืนสิ ลูฟี่ต่อยมัน โอ้โหโอ้โหโดนรัวๆเลย เอซูฮอกโตไม่เปลี่ยนก็ได้วะท่าใหญ่แม่งเงี้ย เอาไปแดก ไม่โดนด้วยชิบหายประเด็น มา ลูฟี่มาเอง เปลี่ยนคืนครับ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นอัสตาเหมือนเดิมเมื่อกี้กดผิด อัสตามาแล้วโอ้โหมาโดนอัดเหมือนเดิมเลย โดนอัดกันรัวๆครับช็อตนี้ ยิงมัน ถ้าพุ่งครับกันทันไหม ทันเหมือนเดิม ต่างคนต่างกันฟันสองทีแล้วใช้ท่า โดน เข้าไปคุณแอบจิตคุณแอบจิต ท่าใหญ่กันอยู่กันอยู่กันอยู่ ปับปับฟันสองทีละโอ้เขาวับเขาวับเขาวับไวเขาวับไวช็อตเมื่อกี้นี้ โอ้ยโดนจับ กี้ถือว่าผิดพลาดนะ ผิดพลาดที่ผมไปเปลี่ยนตัวนั่นเองมา ชาร์จรอก่อนเลยครับเฮ้ยเขาจะใช้ท่าเคาน์เตอร์ว่ะ เขาจะใช้ท่าเคาน์เตอร์ว่ะยิงมันยิงมัน ยิงมัน ปั๊บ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 ครับ มาดิครับมาดิครับ หลบครับ ปับปับสองทีแล้วท่า combo เดิมๆแต่ไม่ได้ผลเช่นเดิม ลุกขึ้นมาอย่า ให้ได้จังหวะ โอ้ย warp ก่อนครับ โดนไปครับโดนไปครับโดนไปครับ อีชิโกครึ่งหลอดไปครับจังหวะนี้ เดี๋ยวก่อน เนี่ยแหละผมรอให้คุณฟันแล้วผมก็แดแล้วผมก็ใช้ท่าใหญ่แบบ ทำไมมันไม่โดนวะเฮ้ย รู้สึกว่าสองคนนี้จะใช้ ท่าใหญ่กันตรงๆทั้งคู่เลยนะฮะ <laughs> แต่ผมก็ไม่โต้งนะเว้ยสำหรับแกเอ้าเมื่อกี้จับไม่ทันโอ้โหโดนจับสวนคืน ยิงมันยิงมัน ขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อน ปับปับอย่าเพิ่งหลบโดนท่านี้ไปแบบเดิม ท่าและท่าใหญ่เดี๋ยวไม่มาครับ คุณจะมาชาร์จดาบอะไรคุณจะมาชาร์จดาบอะไรทำไมมันไม่โดนยิงวะจะตายแล้วนะจะตายแล้วนะเราจะตายแล้วนะ ชาร์จอะไรคุณชาร์จอะไรผมไม่เข้าไปออก23วิผมชนะเอายิงมันเอายิงเอาเลือดลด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 ทำไรอ่ะเราทำไรอ่ะก็มาดิครับ warp หลบ warp หลบ warp หลบ ปับปับโดนตายไปอ้าวมันหลบทันว่ะ ยิงมันจุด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 เอาดิยิงอยู่นะขี้โกงอ่ะ2 วิ 1 วิผมชนะแล้ว ไม่ชนะด้วยเลือดก็ชนะด้วยเวลาครับผม เป็นชัยชนะแรกของการลงแรงนะเอ้ยอยากรู้ว่าแต้มมันเพิ่มยังไงวะนี่ไงพอยที่ได้รับ100 กว่าๆครับแต่ก็ยังอยู่แรง D5 เหมือนเดิมจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารครับผม